สวัสดีครับ มาพบกับน้าจุ๋ยเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ก็จะมาแกะซองตัว แฟลช diffuser ของ วี วัน นะครับ จริงๆเนี่ย แฟลช diffuser ของแท้มันเนี่ย มันไม่ได้ให้มากับตัวแฟลชนะครับ ต้องซื้อเพิ่ม มันจะเป็นรุ่นแบบนี้กลมๆอย่างเงี้ยครับ ซื้อมา สองร้อยยี่สิบห้ามั้งผมจำไม่ผิด เป็นแม่เหล็กโหลดได้เลย ก็แน่นอยู่นะครับ แต่บางทีเนี่ยถ้าเราใช้งานบางทีเราแบบถ้าเรามีการแกะเข้าแกะออกเนี่ยระวังมันร่วงหายนะอ่า ใส่ไว้อย่างเงี้ยได้เลย นะครับ แต่มันถ้าเราใส่กับซองมันก็จะมีปัญหา เพราะว่าซองมันเนี่ย อ่ามัน ไม่ได้ออกแบบมาให้ใส่ตัวนี้พร้อมกันเข้าไปนะครับ อ่ามันต้องแกะออกก็บางทีมันจะร่วงหายนะ แต่ ดี วัน เนี่ยมันไม่มีตัว diffuser มาให้นะไอตัวนี้ที่บอกกันซื้อเพิ่ม มันไม่เหมือนกับทั่วไปนะครับแบบทั่วไปหลายอันเนี่ยเขาจะมี diffuser ให้มาตั้งหากเลย ให้มาเลยบางทีซื้อเพิ่มก็ไม่กี่บาท อย่างเงี้ยซื้อมาไม่กี่บาทเอง แต่ตัว วี วัน จะแพงหน่อยนะครับแล้วผมก็เคยไปซื้อไอ้แบบ ของอ่าทำทำมาให้ใช้ได้เหมือนกันนะเขาเรียกเขาจะเรียกอะไรดีอ่าคือไม่ได้ออกแบบมาเป็นแม่เหล็กนะครับ อันนี้ออกมามาครอบครอบใส่ใส่เข้าไปได้เลย แต่ตัวนี้ผมก็ชอบนะ มันก็ ไม่ไม่ไม่หลุดหายนะครับอ่าแต่นี่ซื้อมาร้อยห้าสิบ แต่คราวนี้ผมไปเห็นใน Shopee เนี่ย นี่มันจะฟิตฟิตนิดนึงครับดึงอ่ะ ใน Shopee มันมีหกสิบบาทหน้าตามันคล้ายๆตัวนี้เลยผมก็เลยไปสั่งมาของเพิ่งมาถึงนะ เดี๋ยวมาแกะดูกัน แค่หกสิบบาทมีเขาเป็นสีน้ำเงินกับสีเหลืองเลยนะเอามาไว้ไว้เป็นแก้สีนะครับ แกะออกมา อ่า ขายนะ ดูคร่าวๆคล้ายๆเดี๋ยวแกะมาแล้ว อ่าคล้ายๆกันเลย ขนาดก็พอๆกัน อ่ะ โอ้โหถูกกันด้วยนะครับ ถูกกัน เยอะเลย ก็คือซื้อตัวนี้ได้ ซื้อตัวนี้ได้สองตัวครึ่งอ่ะ นะ หกสิบบาทเองนะครับ มาดูดิ ครอบได้ไหมเข้าไปก็ คือถ้าเป็นของเทียบเนี่ย มันจะไม่ไม่เหล็กนะครับ ไม่ใช่เรียกเขาเรียกของเทียบหรอกนะของของออกแบบไม้ใช้ได้นะ แต่ก็ไม่ได้ของแท้ออกแบบของแท้มันอ่าก็เสียบเสียบเข้าไปได้พอดีนะครับ นะเสียบไปได้พอดี อันนี้ก็ใช้ความฟิตเอานะครับ นานๆไปจะหลวมก็ไม่รู้นะ แต่ก็จะแน่นนิดนึง เวลาดึงเข้าดึงออกก็จะลำบากหน่อย ค่อนข้างแน่นนะครับ อ่าเดี๋ยวก็ใช้แรงนิดนึง เข้าไปได้พอดีเออ เหมือนกันเลยเนาะ เหมือนไอ้นี่จะพลาสติกจะหนากว่านิดนึงนะ แต่ก็ใกล้เคียงนะครับ แทบไม่ต่างกันเลย เออ นะอันนี้นานแล้วมันเริ่มเหลืองแล้ว อันนี้จะขาวกว่าหน่อยนึงนะ อืม ก็ไม่ได้ต่างกันแล้วด้านนอกด้านในให้ดูแล้ว อ่าก็ไปหาซื้อได้นะครับ ถูกดีหกสิบบาท หน้าตามันกันเลย ซื้อมาไว้เพราะบางที การหล่นหายนะครับ อ่า ผมชอบมันก็ คือมันหนึ่งมันก็แข็งอ่ะ แต่มันก็แน่นดีนะ ของมันแน่นดีมันก็โอกาสจะหลุดก็ยาก นะครับ แล้วผมเป็นคนชอบถ่ายใช้แฟลชอยู่แล้ว คือจะไปยิงตรงๆอ่ะฟันเท่าแสงแข็งเนาะ แล้วก็เอา soft อ่า diffuser ที่ใส่เข้าไปตึ๊บเข้าไป แค่นี้นะครับ อ่า แต่แข็งไปนิดนึงเนาะ แน่นอยู่เหมือนกันนะ ดึงออกมาปุ๊บ ถ้าถ้าไม่แน่นเดี๋ยวมันหลุด แต่บางทีผมใช้ไอ้พวกนี้บ่อยกว่าอีกนะเพราะแม่เหล็กเนี่ยผมเอาผมเคยทำหล่นมาครั้งหนึ่งหาย ก็เลยซื้อใหม่ ไม่รู้บางทีมันเหมือนมันแน่นนะแต่อยู่ดีหันมาอีกทีอ่ะเดินไปเดินมาล่วงหายไปตอนไหนก็ไม่รู้ นะครับผมก็เลย ซื้ออย่างนี้มาสำรองไว้ เดี๋ยวไปออกงานกลายเป็นว่าทุกวันนี้ก็ไม่ค่อยได้ใช้ไอ้ตัวตัวนี้เท่าไหร่เลย ไอ้ตัวนี้ยังไม่ค่อยได้ใช้เลย เพราะว่าขี้เกียจพกไปมันไม่ได้พอพอดีอ่ะ คือมันเวลาเราใส่ซองแฟลชมันมันพวกนี้มันมันต้อง มันไม่สามารถใส่ไปกับซองแฟลชได้นะครับมันต้องหยิบมาแล้วก็ใช้ปั๊บอย่างเงี้ย อ่า คือลองสองตัวรวมกันก็สี่ร้อยกว่าบาทแล้วก็ห้าร้อยแล้ว อ่าแต่ถ้าเป็นของแท้มันเนี่ยมันจะเห็นไหมครับมันจะเข้าเข้ารูปสวยงามกว่า อ่าก็ลองไปดูครับตัดสินใจสำหรับเขาเป็น สำหรับคนที่อยากจะประหยัดงบนะก็ใช้ได้นะผมเคยไปออกถ่ายหลายงานแล้วก็โอเคนะไม่ได้ขี้เหร่เลยครับไอ้พวกนี้ อ่ามันถูกดีด้วยอ่าก็มาซื้อมาเพิ่มไปเป็นสำรองหน่อยพอพอดีผมมี วี วัน สองตัวด้วย อ่าจะได้ใช้อย่างละตัวไปเลย อ่านะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจบเพียงนี้นะชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดตามช่องน้าจุ๋ย Photo ใน YouTube Channel แฟนเพจน้าจุ๋ย Photo ด้วยครับผมสวัสดีครับ